หน่วยการเรียนรู้ที่ สิบห้า เรื่อง คุณธรรมสร้างได้ในใจเรา ระดับชั้นอนุบาลสาม คุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการมีอะไรบ้าง คุณธรรม แปด ประการ ขยัน ซื่อสัตย์ ประหยัด มีวินัย สุภาพ สะอาด สามัคคี มีน้ำใจ ขยัน คือความตั้งใจเพียรพยายาม ทำหน้าที่การงานอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ อดทนไม่ท้อถอย เมื่อพบอุปสรรค ความขยันต้องควบคู่กับการใช้ปัญญาแก้ปัญหา จะเกิดผลสำเร็จตามความมุ่งหมาย ซื่อสัตย์ คือประพฤติตรง ไม่เอนเอียง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริงใจ ปลอดจากความรู้สึกเอนเอียง หรืออคติ รู้หน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติอย่างเต็มที่ถูกต้อง ประหยัด คือการรู้จักเก็บออม ถนอมใช้ทรัพย์สิน ใช้สิ่งของให้เกิดประโยชน์ คุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือย คิดก่อนใช้ คิดก่อนซื้อเสมอ มีวินัย คือการยึดมั่นในระเบียบแบบแผน ข้อบังคับ และข้อปฏิบัติต่างๆ ซึ่งมีทั้งวินัยในตนเอง และวินัยต่อสังคม สุภาพ คือเรียบร้อยอ่อนน้อมถ่อมตน อ่อนโยน ละมุนละม่อม มีกิริยามารยาทที่ดีงาม มีสัมมาคารวะ วางตนเหมาะสมตามวัฒนธรรมไทย สะอาด คือปราศจากความมัวหมองทั้งกายใจและสภาพแวดล้อม ความผ่องใสเป็นที่เจริญตา ทำให้เกิดความสบายใจแก่ผู้พบเห็น สามัคคี คือความพร้อมเพรียง ความกลมเกลียว ความปรองดอง ร่วมใจกันปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามที่ต้องการ ปราศจากการทะเลาะวิวาท ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน เป็นการยอมรับความมีเหตุผล มีน้ำใจ คือความไม่เห็นแก่เพียงตัวเอง รู้จักเห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเอื้ออาทรเอาใจใส่ผู้อื่น พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน เด็กๆ ได้รู้จักคุณธรรมพื้นฐาน แปด ประการไปแล้ว เด็กๆ อย่าลืมฝึกฝนตัวเอง ให้มีคุณธรรมพื้นฐานทั้ง แปด ประการกันด้วยนะคะ